ยาเมืองอยู่ตาพญาค่ะกำลังตอนนี้กำลังมาขอสัมภาษณ์หลวงตา ท่านเป็นป่วยเป็นเบาหวานค่ะ แผลเยอะมากเลยค่ะ จะมาดูแลท่าน จะมาล้างแผลทำความสะอาดให้ท่าน ด้วยพอลิน่าของเรานี่แหละค่ะ คอยดูตามขั้นตอนนะคะ วิธีทำแผลค่ะ แล้วจะถามท่านว่า
เริ่มจาก เริ่มจากวันที่สิบสี่
จะท่านเริ่มดื่มจากวันที่
วันแรก
14 จนถึงบัดนี้ค่ะ ดูแผลนะขณะนี้นะคะ แผลแผลท่านค่ะ เนี่ยดูได้เลยค่ะ เนี่ยแผลท่านเหลือตอนนี้ขนาดนี้ค่ะ
ที่ปะมาแล้ว
ส่งมาให้ส่งมา
อ่านมัสการหลวงพ่อคะหลวงพ่อป่วยเป็นเบาหวานมากี่ปีแล้วคะ
มันฉนำปรับตรงนั้น
สิบสองปี
สิบสองปีแล้วเนาะ และทีนี้ ขาหลวงพ่อมาก่อนจะเวอะมากจริงไหมคะ เดี๋ยวนี้ดู
ไม่เป็นนะแต่ว่าหมอไปปาดออกมา
หมอเขาเป็นแผลแค่ไม่กี่ชิ้นไม่กี่
นิดเดียวตรงนี้
นั่นเองแค่นี้ไปหาหมอหมอปาด
ปาดออกเลย
ปาดชิ้นทางทางต้นขานะคะ ทางต้นขาแล้วก็มาแปะไอ้ตรง เนี่ย มาปะไอ้ตรง หัวเท้าเนี่ยแหละค่ะ มองเห็นค่ะ
ถ่ายรูปตาด้วยรูปตาด้วยถ่ายรูปตาด้วย
ตรงข้อเท้าข้อเท้า
แล้วทีนี้ นี่นะคะ แผลเหลือแค่นี้นะคะ เนี่ย ท่านท่านดูได้เลย แผลหลวงพ่อมาก่อนนะจะบวมขนาดนี้บวมมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้ยุบมากแล้วเนาะหลวงตาเนาะยุบมากแล้ว แล้วก็เออแบบเซลล์เซลล์ด่างๆดำๆนี่ค่อยๆลอกเข้าเยอะแล้วค่ะ แล้วทีนี้หลวงหลวงตาว่าสมุนไพรตัวนี้สุดยอดไหมคะ อ่ะทำสุดยอด
ก็ใช้ได้
สุดยอดฮะ
ก็ใช้ได้
แบบมันลืดแบบ
พอพอลูกตาจับอนุภาเออ สุดยอดยาตัวนี้
สุดยอดค่ะเนี่ยหลวงตาเห็นไหมคะยาตัวนี้สุดยอด
โอเลตา
อ่า
จริงไหมคะหลวงต
พระอาจารย์ครับมอง
มีหลวงตาเพศ
า
กล้องด้วยครับ
บ้านกุดเวียน
ได้
หลวงพ่อไอ้กับกับน้าปรีชาเนาะแกก็มาช่วยดูแลหลวงตาอยู่ทุกวันไอ้ทุกวันทุกวันค่ะ
มานี้ด้วย
แผลหลวงตาก็ปรากฏว่าดีขึ้นตามลำดับค่ะ ได้แค่นี้แหละค่ะ สุดยอดไหมคะ หลวงตา
ได
สุดย้อดไหมหลวงตาสุดยอด
อืม
ยอดสุดยอด
เยี่ยมเลย
เพิ่งได้
เพิ่งได้อาทิตย์เดียวอย่า
ทามาวันที่สิบสี่ มาถึงยี่สิบเอ็ดได้แปดวันนะครับ ดูแผลหน่อย
เยี่ยมเลยจริงไหมคะ
เยี่ยมมากมาก
เยี่ยมค่ะ
แปดวันนะครับ ดูดูดูแผลนะครับ
ดูแผลเขารู้แล้ว แกรู้แล้วเนี่ยม
ตกสะเก็ดไป
เดี๋ยว
องเห็นแล้ว
ถ่าย
แล้วนะฮะ
ค่ะตกสะเก็ด
ถ่ายถ่าย
ตอนนี้
แล้วตอนนี้สุกสะเก็ดแล้วค่ะ
ถ่ายรูป หลวงตาด้วย
ตกสะเก็ดแล้วนะฮะ
ถ่ายรูปหมดเลยค่ะ
ไปเก็บ ทั้งหมดเลยอ่ะ
โอเคเนาะ
จับไปแน่เป๊
เออโอเคแล้วโอนไปให้อาจารย์คงมา.